หยุดทำงานหาเงิน เริ่มให้เงินทำงานให้เรา ใครว่าคนรุ่นใหม่หางานยาก ใครว่าต้องเสี่ยงเก็บเงินไว้ใต้หมอน วันนี้เราจะมาพิสูจน์ให้ดูว่ามีทางเลือกที่ดีกว่านี้อีกนะครับ Gen Z และ Millennium วันนี้เจอปัญหาเดียวกันก็คือเงินเดือนไม่พอใช้ อยากมีรายได้เสริมแต่กลัวเสี่ยง งานประจำไม่ตอบโจทย์ความฝัน เก็บเงินไว้ธนาคารดอกเบี้ยต่ำมาก และถ้าผมจะบอกว่ามีทางออกที่ทำให้ทุกคนได้ทั้งรายได้ และทำในสิ่งที่ชอบนะครับนะ Level Up Life ครั้งที่ 56 จะมาเปิดโลกการเงินและการงานแบบให้คุณที่เราจะพูดถึงเรื่องของเปิดโลกทางการเงินเปลี่ยนชีวิตทำยังไงให้เงินทำงานให้เรา แทนที่เราจะทำงานหาเงิน งานที่รายได้ไม่จำกัด โอกาสงานดีๆ ที่รอคนรุ่นใหม่อยู่ การลงทุนที่ไม่เสี่ยงกับ Rabbit Life นะครับ นี่ไม่ใช่แค่สัมมนา แต่นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตนะครับ ทุกท่านจะได้ข้อมูลจากวิทยากรมืออาชีพจาก Innovation Group นะครับ พร้อมแชร์ประสบการณ์จริงที่ไม่ใช่ทฤษฎีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานที่อยากมีรายได้เสริม คนหางานที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ คนที่อยากลงทุนแบบปลอดภัย งานนี้ตอบโจทย์หมดเลยนะครับ วันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงที่ Starbucks ภูเก็ตนะครับ เข้าร่วมได้ 2 ช่องทางเลยนะครับ ออฟไลน์คือไปเจอกันที่ Starbucks เซ็นทรัลภูเก็ตนะครับ สะดวกง่ายนะครับ ส่วนออนไลน์นะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าฟังได้นะครับ ช่องทางช่อง YouTube ประกันชีวิต by คุณที และช่อง Facebook นะครับธีรชัยศรีสุขใสเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จองที่นั่งฟรี เพราะเรามีที่นั่งจำกัดไม่ว่าออฟไลน์แต่ออนไลน์ได้เลยครับนะอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านไป คลิกลิงก์ในคอมเมนต์เลย หรือส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะครับ Level Up Life ชวนคนเข้าสู่อาชีพครั้งที่ 56 เปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นที่นี่เลยนะครับ แล้วพบกันในทางที่เซ็นทรัลสตาร์บัคภูเก็ตหรือทางออนไลน์ในวันที่ 7 วันอาทิตย์ที่ 7 กันยายนนี้นะครับ